ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสู่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดย ข้างหลังเรานะครับจะเป็นรถสองแถวที่ทางวัดนะครับจะเตรียมไว้ให้ อ่าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดยนั่งรถสองแถวที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะครับ บรรยากาศวันนี้นะค่อนข้างดีเลย ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ทัศนียภาพรอบๆสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว ทางขึ้น เราจะใช้เวลาขึ้นไปนะครับ ประมาณห้านาที สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับซันจะพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ธรรมชาติและ unseen ของจังหวัดสกลนครนะครับ ที่ใครมาจังหวัดสกลนครห้ามพลาดนั่นก็คือวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งวัดถ้ำผาแด่นเนี่ยห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ และสถานที่ตรงนี้นะครับก็ถึงทางขึ้นมาแล้วหลังจากที่เรานั่งรถมาจากโซนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวข้างใน จะสวยงามอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ พร้อมๆกัน ขณะนี้นะครับเรากำลังจะไปที่จุดแรกนะครับ ที่ห้ามพลาดนั่นก็คือพระพุทธชัยราชานะครับ เราจะไปทำการกราบสักการะนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อันซีนนะครับของวัดนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยสำหรับวัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยว มาแวะมากราบสักการะแล้วก็มาชมความงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เข้าวัดแล้วเราก็รู้สึกว่าใจร่มเย็นนะครับ ด้วยทิวทัศน์ด้วยบรรยากาศต่างๆของที่นี่สวยสดงดงามจริงๆนะครับ มีเสียงน้ำตก มีธรรมชาติด้วยนะครับ นี่นะครับความสวยงาม ระหว่างข้างทางนะครับ ก็ให้เราทำบุญนะครับ โดยการที่เขาก็จะให้ตัวแถบสีมา ก็มาติดๆเรียงๆกันนะครับ สามารถถ่ายรูปได้ ส่วนใหญ่แล้วภายในวัดนะครับ จะเป็นศิลปะที่แกะหิน <laughs> แกะสลักหินด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แรกแล้วนะครับ นั่นก็คือจุดอันซีนพระพุทธชัยราชาครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ พระพุทธพระพุทธชัยราชา บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีการโยนเหรียญนะครับ และเป็นการจำลอง รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ สำหรับจุดๆนี้ ก็ มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความสนใจมากๆ เข้ามา ร่วมทำบุญนะครับ กันที่จุดๆนี้ สำหรับพระพุทธชัยราชานะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกที่มีลำตัวแบบพญานาคนะครับ สีทอง ลำตัวทอดยาวนะครับ ส่วนหางของพญานาคนะครับ ยาวลงไปถึงภาพแกะสลักหินที่อยู่ทางด้านล่างนะครับผม ทางเดินมีการจัดทำเป็นซุ้มประตูไม้นะครับ มีใบเฟิร์น แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะครับ ที่ให้ความร่มเย็นแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ให้เดินผ่านลอดเหมือนผ่านอุโมงค์นะครับ เดินมาจนสุดทางก็จะพบกับน้ำตก ซึ่งถ้าเราอยู่จุดๆนี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงของธรรมชาติแล้วก็น้ำตกที่สวยงามนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภาพแกะสลักหินทรายพระพุทธศรีหสายญาตินะครับ ซึ่งเป็นประติมากรรมหินนะครับที่แกะสลักผ่านหินทรายนั่นเองนะครับ โดยมีภาพอริยสงฆ์พระยาครุฑเวสสุวรรณนะครับ ด้านบนก็เป็นที่ตั้งของหินสีทองครับผม คล้ายกับพระธาตุอินแขวนที่สามารถมองเห็นมาแต่ไกลนะครับ เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับ ตามคติของศาสนาพราหมณ์และพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะจุดๆนี้นะครับ อ่า และข้างหลังซันก็เป็นน้ำตกนะครับผม ที่มีความสวยงามในเรื่องของความร่มรื่นด้วย ธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยนะครับ อ่าทางด้านโน้นก็จะเห็นเป็น หินสีทองนะครับ ที่เหมือนกับพระธาตุอินแขวนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมจุดต่อไปกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปกราบสักการะกันที่ศาลาร่วมบุญนะครับ นี่นะครับก็เป็นครั้งแรกของซันเหมือนกันที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปกราบสักการะศาลาร่วมบุญนะครับ ซึ่ง มีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาติและ ไม้แกะสลักต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นไม้ทั้งต้นเลยนะครับ อ่าถอดรองเท้าก่อนขึ้นด้วยนะครับ โห รู้สึกร่มเย็นมากๆเลยสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามากราบสักการะก็สามารถ ขอพรได้นะครับ โดยการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ พันรอบแก้วแล้วก็ติดสกอตเทปไว้นะครับ ก็จะมีเทียนนะครับ เชิญร่วมทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตานะครับ เพียงชุดเทียนแก้วละ ยี่สิบบาทเท่านั้นครับ และด้านหน้าของคุณผู้ชมนะครับ ก็คือ พระพุทธรูปนะครับ นี่ เมื่อใครนะครับที่ เขียนชื่อใส่เทียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการจุดแล้วก็เอามาประดิษฐ์มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอพรกันนะครับ มีคาถาบูชาดวงชะตานะครับ คาถาพิชัยสงครามด้วยนะครับ ของวัดถ้ำผาแด่น อาสนะสงฆ์ด้วยนะครับ เป็นวัดที่มีความสวยงามในเรื่องของตัวธรรมชาติจริงๆนะครับผม ด้านบนก็สวยมากเลยคุณผู้ชม ว้าว และตอนนี้นะครับเรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปจุดต่อไปนั่นก็คือร้านกาแฟนะครับ ซึ่งเป็นอีกอันซีนหนึ่งที่เป็นจุดพีคของวัดถ้ำผาแด่นด้วยนะครับ มีธรรมชาติที่สวยงามและมองเห็น top eye view ของที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย เราจะเดินผ่าน ลานคนบุญนะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นมุมสูงของ รูปแกะสลักหินทรายนะครับ จุดที่ผ่านมาของเรานั่นเองและก็จะได้ยินเสียงน้ำตกที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ามองเห็น รูปแกะสลักหินทรายไหมครับ ชมธรรมชาติของวัดถ้ำผาแด่นนะครับผม สวนป่าผาแด่น ทานธรรมนะครับ มีน้ำอ้อยคั้นสดด้วยคุณผู้ชม แก้วละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ เป็นน้ำอ้อยคั้นออร์แกนิก สวัสดีครับคุณผู้ชมและตรงหน้าของซันตอนนี้นะครับ ก็คือผาแด่นคอฟฟี่นะครับ คุณผู้ชมที่มาเที่ยววัดถ้ำผาแด่น เดินเหนื่อยแล้วนะครับ มาชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนผาแด่นคอฟฟี่นะครับ เพื่อร่วมทำบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ นี่ผาแด่นคอฟฟี่ เราออเดอร์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ชิมกันเลย และนี่นะครับก็เป็นเมนูของผาแด่นคอฟฟี่นะครับ เป็นเมนูทั่วไปเลยในราคาน่ารักนะครับ เมนูปั่นบวกเพิ่มอีกสิบบาททุกเมนูนะครับ หรือว่าใครต้องการน้ำดื่มก็สามารถมาติดต่อที่จุดบริการจุดนี้ได้นะครับ เพียงขวดละสิบบาทเท่านั้นสำหรับน้ำเปล่านะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับ และธรรมชาติก็สวยงามมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลากำลังดีเลยนะครับ แดดไม่ร้อนแล้วก็มีลม พัดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ภายในวัดก็จะมี จุดชมวิวที่สวยงามนะครับ สามารถถ่ายรูปเซลฟี่กันได้แบบ ร้อยรูปพันรูปเลยนะครับสำหรับจุดนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเอา น้ำของเราที่สั่งไว้นะครับ นี่นะครับน้ำของเราได้แล้ว ชาไทย ชื่นใจเย็นๆเลยนะครับ อืม อ่า ชมวิวสวยๆแล้วก็จิบชาไทยอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ วันนี้คอนเทนต์ของเรา สวยงามมากๆเลย สดชื่นมากๆเลยคุณผู้ชมข้างหน้านะครับ ก็เป็น วิวมุมสูงนะครับ จากข้างบนวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ สวัสดี สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องๆก็มาท่องเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ สวยไหมสวยไหม สวยครับ ขอพรนะครับ ลอดผ่านองค์พระพุทธชัยราชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล รวมถึง ใครที่ มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ก็ มา ขอพรนะครับ ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะครับ ก็ขออโหสิกรรมด้วย เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ขอพร ลอดผ่าน ใต้ท้องขององค์พญานาคนะครับ ที่เป็น พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ พระพุทธชัยราชา นี่นะครับเราก็ผ่านไปแล้วสำหรับจุดนี้ ต่อไปเราจะพาไปชมความสวยงาม เดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็ใกล้แล้วสำหรับถึงจุดต่อไป ขอพรกันได้นะครับ เดินมาจุดนี้ก็จะยาวนิดนึงแต่ว่าก็มีธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่นะครับ ถึงแล้วสำหรับจุดนี้นะครับว่าพญาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งใครที่มีเรื่องราวในใจหรือว่ามีอุปสรรคในชีวิตนะครับก็สามารถมากระซิบบอกข้างหูได้ที่พญาเต่าภูผาแด่นนะครับมหาโพธิสัตว์ได้นะครับ ซึ่งใครที่พบเรื่องราวอะไรที่ไม่สมหวังหรือว่าอยากจะขอพรให้ตัวเองเป็นมีสิริมงคลในชีวิตนะครับก็มากระซิบผ่านหูขององค์ พญาเต่าภูผาแด่นได้นะครับ อืม ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ และตอนนี้เราจะพาทุกๆท่านนะครับไปยังบริเวณที่เรียกว่าศาลายา ใจคนใจบุญนะครับ ซึ่ง เป็น อีกจุดหนึ่งที่ใครที่ได้มาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกราบสักการะกันได้ ธรรมชาติร่มรื่นสวยสดงดงามนะครับ ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะครับแล้วก็ ใครที่สวมหมวกก็อย่าลืมถอดหมวกออกนะครับ ว้าว เป็นหินแกะสลักนะคุณผู้ชม มีพระปางต่างๆด้วยนะครับ
ได้มาขอพรเสร็จแล้วสามารถเดินมาร่วมทำบุญนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพค่ะในการสร้างศาลาหอฉันโรงครัวฝั่งขวามือที่เดินขึ้นมาที่กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะคะทางวัดมีของที่ระลึกให้ทุกท่านค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับ
มีโอกาสมาแล้วมาร่วมทำบุญนะคะ สะสมบุญบารมีไว้ก่อนค่ะ มีโอกาสไม่มากที่จะได้เป็นเจ้าภาพในการสร้างศาลาหอฉันโรงครัวนะคะเรียนเชิญสายบุญทุกท่านค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนช่วยหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ แล้วเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมา ทำบุญโดยการ บริจาคเงินนะครับ ใส่เสียบใส่ต้นบุญ อ่า
ของที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญเนื้อว่านเนื้อผงเหรียญพระอาจารย์ประกรณ์เจ้าอาวาสนะคะสาธุค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับ
อย่าลืมเขียนชื่อไว้ที่ทะเบียนบุญ
นี่คุณผู้ชม เราก็จะได้ของที่ระลึกมาด้วยนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับผม ครับ แล้วก็อย่าลืมมากราบสักการะนะครับ พระปาง ต่างๆนะครับ มีตั้งแต่คนเกิด วันจันทร์ วันอังคาร วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พุธกลางวัน พุธกลางคืนครับ อ่า อังคารจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีพระปางวันพฤหัสนะครับ วันเสาร์ วันศุกร์นะครับ อ่า ก็กราบ สักการะกันได้นะจุดๆนี้นะครับ ส่วนจุดต่อมานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ ผู้ที่มากราบสักการะที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ มา ร่วมทำบุญนะครับ ใบโพเงินโพทองนะครับ ผมเขียนใส่ชื่อของเรานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ มา ห้อยไว้ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เขาก็จะนำไปหล่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อันซีนจุดนี้นะครับ ที่ห้ามพลาดเลยใครที่มาวัดถ้ำผาแด่นก็อย่าลืมมากราบสักการะเพื่อขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับผม วันนี้ทำบุญแล้วเราก็รู้สึก จิตใจร่มเย็นนะครับ แล้วก็มีความสุขอิ่มเอมใจ ไปกับเราในวันนี้นะครับ ที่วัดถ้ำผาแด่น ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของวัดถ้ำภูผาแด่นนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ใครที่ผ่านมาจังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะขึ้นมากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติที่วัดถ้ำภูผาแด่นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย